กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พอเที่ยงพาพี่พน้องเดินทางมาหา บ่าวเป๋ ไอ้หนุ่มครับผม ฝันแม่น งวดหกศูนย์กระบอกหน้าเข้าตรงๆครับผมงวดที่ผ่านมานี่ศูนย์เก้าถือเป็นแสนเลยครับผมได้เงินเป็นแสนแสนกว่าบาทเนาะครับผมเนาะเข้าตรงๆจังๆโอ้ยสองงวดซ้อนงวดนี้เพิ่นว่าฝันดีจะว่าเป็นความฝันหรือจะว่าเป็นความจริงครับผม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทาง เฮ็ดให้เห็นครับผมเลขสามโตวจะจะแต่ว่าสิเป็นเลขตัวใดชุดใดเดี๋ยวพอเที่ยงใจพี่ให้น้องไปฟังจากปากบ่าวเป๋เนาะครับผมเนาะผลบ่าวแอมกำลังตั้งกล่องอยู่ผลครับผมเนาะเดี๋ยวครับไปฟังเบิ่งพร้อมๆกันสิถึงอกถึกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่เราต้องไปฟังจากปากบ่าวเป๋เนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Star Channel วี สอง อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Star Channel เนาะครับผมเนาะหลังจากที่ถูกปิดไปหกเดือนเพิ่นปล่อยมาแล้วพอเที่ยงได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้หายคิดถึงกันไปครับไปฟังชัดๆจากปากบ่าวเป๋ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บบ่าวเป๋ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยขออภัยเด้อมื้อนี้แต่งตัวบ่เรียบร้อย
ครับ ครับผม
นอนฝนมันตกนะ
ครับ ครับ
บุกเอาครับผม
โอ้ย
มาเห็นผลนอนอยู่
เปียก นอนเปียกอยู่ว่าสิอั่น
มา
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจักหน่อยล่ะแต่ว่ามันบ่ได้ใส่
เอาบ่เป็นหยังเนาะก็ถือว่าสุภาพอยู่ดอกเนาะบ่าวแอมเนาะห่มผ้าอยู่เนาะ
ครับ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 
ขอห่มผ้านะเด้อเดี๋ยวสิ
ครับ
งวดที่ผ่านมาเพิ่นคอมเมนต์ไปทั้งช่องบ่าวแอมอยู่ครับ
ครับ
เพิ่นคอมเมนต์ไปศูนย์เก่าแต่ว่า ตามจริงเขาก็เคยมาถ่ายเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
แต่ว่าไปคอมเมนต์คอมเมนต์แนวนั้นมันมันแบบว่าจะบ่เข้าใจว่าไผออกไปเนาะ
แม่นแต่บ่ได้บ่ได้เจอกัน
ครับพ่อเทือง
คันมันบ่คือโทรไปก็โทรไปเออบ่าวเลขบ่าวเป๋เด้อตัวนี้พ่อได้บอกให้เนาะ
ครับ
แต่เฮาก็บ่ได้เข้าใจว่าเป็นเลขศูนย์เก่าเลขเพิ่นเอามาใส่
ก็ นึกว่าแต่เพิ่น ยากงานยากการอยู่เห็นอัน
อื ม
ครับ
เพิ่น
ได้มาแต่ไสครับเลขศูนย์เก้านี่เว้า
ฝันดี
ฝัน
แม่น
ฝันว่าจังไดเว้าสู่ เอฟ ซี มันฟังแหน่
ฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้เก้าบาทนี่นะ
โอ้
มันมาให้เก้าบาท
ก็เลยบอกอา
ครับ
บ้านเลขที่ อาก็สามศูนย์เก้า
โอ้
แต่ว่าเพิ่นเห็นไอ้สามศูนย์ห้าบ่แม่นสามศูนย์เก้า เพิ่นก็ตัดออกเพิ่นเอาว่า ศูนย์เก้ากับศูนย์หกเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นบ่ถูกสามตัวดอกแต่ว่าเพิ่นถูกกัน สองตัว
ของโตครับ
แต่ว่า
แต่ว่าถูกหลาย
ได้เป็นแสน
โอ้ยว่ามันตัวละ พันคูณพันมันกัน
พันคูณพัน
จักตัวมันสองพันมันเท่านี้ล่ะ
สองพันก็แสนเตือนแล้วใบอะเมย
อืม สองพันกระแสน
แสนเตือนแล้ว
สองพันคูณสองพันบ่
บ่แล้วตัวละพัน
โอ้ตัวละพัน
แต่เพิ่นซื้อสองเจ้านะ
โอ้สื่อสองเจ้า
โอ้
ศูนย์เก้านี่
โบยครับผม
แม่น
ได้เงินเป็นแสนบ่าวแอม
ครับ
โอ้
เจ้าของก็บ่ฮู้หยังดอกเจ้าของก็มีแต่มานอนเฝ้าเรือนให้เพิ่นอยู่จั่งซี้ล่ะ
เอ
ครับ
อ
ครับ
เอาเอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นนะครับ
เอา
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟซี
อ่าแม่นเดียวแต่ว่ากับผู้ใดหมดดินก็บ่ว่ากันเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ครับผม
มันก็มีมาแต่ใดแล้ว
ครับ
เอางวดนี้บ่าวเป๋ งวดนี้ฝันว่าจังไดเอาเว้าสู่
งวดนี้ครับ
เอฟ ซี ฟังแหน่หรือมีเรื่องเล่าวจังได
ฝันแปลกๆอยู่แล้ว ฝันว่า เอ๊ะมันมีอีหยังเข้ามาเฮือนนะ
ครับผม
ฝันว่ามีคนเอาเหล้าเข้ามาให้อันเหล้าหงส์เด้เจ้าของมันบ่กินดอกเหล้าหงส์อ่ะ
ครับ
เอามาให้กลมหนึงนี่แหละเพิ่นว่า เอออันนี้น้ำยาของเฮาเด้อเพิ่นว่า
น้ำยา
อืมห้วยน้ำยาจั่งใดคนบ่กินเหล้าหงส์คนกินแต่เหล้าอันขาวเนาะเออ
ครับครับ
บัดนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเบ้อตัวเงินตัวทองนี่แหล้วมาซ้ำขานี่แหละ
ครับ
เขาไปในเฮือน
แลนของเฮือนเลย
แม่นครับ
โอ้
มาฮอดเจ้าของก็ว่า เอ๊ะมาให้โชคบ่อันไปเปิดเบิ่งในอันในในอิหยังว่า
ตำรา
ตำราเขาว่ามันเลขอิหยังเดี๋ยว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 คิดก่อน
คิดก่อนคิดก่อน
แต่พอเที่ยงว่ามันน่าจะเป็นบ้านเลขที่หลายกว่านะบ่แอมเนาะ
ครับแม่นแม่นครับ
แม่นบ่
เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ป่าแม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับ
แม่น
เป็นสัตว์ป่าเขาบ่ได้อยู่ใกล้คนเด้แต่ว่าเขาแล่นเข้าบ้านคนเฮือนคนนี่มันต้องเป็นบ้านเลขที่
ครับ
มันเขามาให้โชคให้ลาภเนาะ
แม่นครับพ่อเทืองแล่นเข้ามาจักจักตัวก่อนครับ
มันต้องเป็นบ้านเลขที่
ตัวเดียวแต่ว่าตัวใหญ่เลย
ตัวเดียว
ตัวใหญ่
อืม
อู้เฮ้
สิได้โชคใหญ่ติล่ะครับ
โอ้
บ่เคยมีเลยแถวนี้
ครับ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่
แต่ว่าแปลกคันมาแต่ไสมาแล่นเข้าเนาะ
แม่น
โอ้
เจ้าของตื่นขึ้นมาสิมากวาดใบไม้มาพ้อ
อื
อีมาไสวะเจ้าของก็บ่กล้าจับเนาะมันตัวใหญ่เนาะย้านมัน
ม ครับ ครับ
ครับ
สวนโอ้แขนน้อยๆพุ่นเด้ มันบ่แม่นน้อยๆ
แค่นี้น้อย
ครับครับ
ก็เลยว่า เออมาทางไหนก็ไปทางนั้นเด้อมาให้โชคก็ให้ลาภอย่าสิว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อว่าบ้านเลขที่ก็เอาบ้านเลขที่บ่
บ้านเลขที่ ครับเอาบ้านเลขที่ล่ะ ต้องเอาบ้านเลขที่
ครับ
บ้านเลขที่นี่หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่มาตัวเดียว
หนึ่งสองสี่
แม่น
หนึ่งสองสี่โอ้ย
แต่ว่าถ้าสองตัวก็ตัดลิ้นสี่สองสองสี่เท่านั้นแหละ
ครับผม
แม่น
สี่สองสองสี่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม ครับเพิ่นมาให้โชคแล้ว
ก็แล้วแต่วาสนาไผสิจับเอานั่นแหล้ว
ครับ
แนวเพิ่นให้มาส่ำนั้นเนาะ
ครับผม
แม่นเจ้าของเพิ่นบ่ฮู้หยังตื่นขึ้นมาตกใจเอ้ยมีคนเอาน้ำยามาให้เจ้าของว่าเพราะว่าช่วงนี้เปลี่ยนยาใหม่มันเจ็บสันหลัง
อื
อืม
ม
ก็เลยว่า โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อสิเซาก็ภาวนาหาปู่อยู่ดอกแต่ปู่เพิ่นบ่มาหาจักเทื่อเพราะว่าเพิ่งไปวัดอั่นถ้ำผาไชมามันก็เลยบ่พ้อเพิ่นก่อน เออเว้าก็เว้าก่อนไปวัดถ้ำผาไชมานั่น
ครับ ครับ
ศูนย์หกก็ถูกเด้
โอ
โอ้ศูนย์หกก็ได้อีก
้
ศูนย์หกหกศูนย์นั่นก็ถูกเด้
ครับ
หกศูนย์
เออที่ว่ามัน
ครับ
หกศูนย์แล้วก็มาสามศูนย์เก้าแมน
ออกหกศูนย์น่ะ แม่นแล้วก็มาออกศูนย์เก้า
โอ้
อืม
แสดงได้ โชคต่องวดต่อวีคสองงวด
อืมครับ
แม่นแต่ว่าเจ้าของบ่เป็นคนซื้อเลขเพราะว่าย้านไปขัดดวงเขา
เนาะ เออมีแต่บอกซื่อ
ครับ
แม่นเพราะว่าเฮามันเป็นอันนี้เพิ่นก็
สายบุญนะครับเนาะ
เพิ่นถือเพิ่นก็ดูแลเฮารักษาเฮานั่นล่ะ
สายบอก แม่นแม่นแม่น
แม่น
วันนี้เพิ่น พาไปวัดธรรมมหาไชยอยู่ภูสิงห์ กลับมาเพิ่นมาถือศูนย์หก
อืม
ศูนย์หก ถือโอ้ศูนย์หกว่านั่นถือหลายแต่เพิ่นบ่ถือ อัน คนละหลายบาทดอกแต่ว่าถือหลายคน
แต่ถือหลายคน
แต่ว่าศูนย์เก้านี่
อืม บ่คือศูนย์เก้าศูนย์เก้าจังได้หนักแน่
ศูนย์เก้านี่ผู้เดียวเลยเต็มเต็มเลยนะ
โอ
ครับ
เพราะว่าอานี่เราสิ้เป็นคน เว้าก็เว้าถ้า อันนี้เพิ่นสิเป็นคนดูแลผมนะ
ครับ
งวดนี้ได้บอกเพิ่นบ่งวดนี้
งวดนี้ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าอันตัวเงินตัวทองก็ไป
ว้ายบ่แม่นเบิดแล้วบ่ลอตเตอรี่
ครับ
แต่ว่า ก็จังว่าล่ะแล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาเอาเนาะ
บอกหนึ่งสองสี่นี่บ่ครับ เลขเลขตัว
แม่นก็บอกบ้านเลขที่เจ้าของนี่ล่ะ
ตัวเงินตัวทองนี่
อืม
ครับ
มันก็สิเป็นจังซั่นตัวบ่มันแล่นเข้าบ้านเฮาสิไปเอาอีหยังกับอันนั้นสิเอาสี่ขาซะบ่
ครับ
บ้านผม
สี่ขาก็อยู่ในนี่แล้วนี่
แม่นครับ
กำแพงรอบ รั้วขอบชิดเด้แต่ว่ามานี่
เออเนาะแปลกเนาะ
กำแพงก็สูงสองเมตรพุ่น
พุ่นน่ะ
โอ้
อืม
เขามาบัดนี้มามุดออกหม้องอัน นี่หม้องอัน ธาตุแม่เพิ่นเฮ็ดไว้
อืมฝันนี่บ่ครับ
นั่น
แม่นในฝันนั่นแต่ว่าบัดมันออกมันออกหันอีหลีบัดนี้บัด
โอ้
เจ้าของมันไปนำหาหม้องมันออก เอ๋มันไปทางไหนวะหาบ่เห็น
ครับ ครับผม
บ่เห็นฮอดโตมัน
นั่น
แต่ว่าเห็นมันเลื้อยเข้าไปในถาด
บ่แล้วเห็นตอนไล่พุ่นแหล้วแต่ว่ามันไปหาตอนมันออกกันบ่เห็นฮอด
บ่เห็นเลย
ฮู้บ่เห็นฮอดอัน
แต่ว่าว่าเห็นว่าแล่นไปทั้งถาดอยู่ แต่ว่าไปหาปองออกบ่มี
โอ้อยู่ท้ายธาตุพร้อมเออกะว่าสิไปเอาอันเชือกมาคล้องคอ
เออ
ครับ
เฮ็ดคือยังเฮาจับอัน
ว้าย
กระปอมเฮ็ดหยังเนี่ยนะ
ปลอม
บ่
ครับ
เชือกใหญ่ๆกลับมาอีก
แม่น บ่แม่นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกบ่น้อ
สงสัยครับ สงสัยเจ้าที่
กลับมาอีกเทื่อนึงบัดนี้
อืม
ฮู้ก็บ่เห็นแต่ว่านี่ก็บ่
นั่น
นั่น
เห็น
จะเป็นเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น
เพิ่นแล่นเขาเพิ่นก็ให้จุดสังเกตอยู่แล้วก็คือบ้านเลขที่เนาะแล่นเข้าเรือนเนาะ
อืม บ่บ่เคยมาเด้เพราะว่าอยู่เรือนนี่หมาก็สองตัว
แม่น อื
บ่แม่นหมาตัวน้อยๆหมาตัวใหญ่
ม
มันสิกล้าเข้ามาอยู่บ่ล่ะมันมาทางใดเนาะ
อื ม
ครับ
อ่ะก็สินี่แหละครับจังไดก็เป็นบ้านเลขที่ล่ะคือบ่าวเป๋บ่บอกหน้าเพิ่นนั่นล่ะครับผม
ก็ซั่นก็ลองเบิ่งเด้อนี่เด้อ
ห่วยบ่ร้องเอาอีหลีล่ะ
ครับ เอาอีหลีเลยนะครับ <laughs> หีดเลยล่ะ
<laughs> สิร้องอีหยังเอาอีหลีเลยล่ะ
บ่ลองอีหลีจังเด้อเนาะ
คนฝันแม่นคน
ครับผม แม่นครับ
อันนี้พอแห้งแล้วเนาะสองงวดซ้อนพอแห้งตั้งแต่ศูนย์หกโอ้อันหกศูนย์แล้วก็มาศูนย์เก้าครับผม
ครับผม
แม่น
งวดนี้หนึ่งสองสี่ว่าจังได๋สิเอาสิ่งท้ายซะก่อนว่าซั่นให้ได้สามตัวจ๊ะจ๊ะ
แต่ว่าจั่งใด ครับขอทีมงานนั่นติดต่อกันยากเนาะเพราะว่า
ครับ
เห็นอัน ไปส่องในเฟซอยู่หรอกว่าเออเดี๋ยวก็ไปงานนั่นงานนี่ไปซอยหันซอยนี่
ครับครับแม่น
ก็เลยบ่กล้ารบกวนนะก็เลยอัน
ครับ
ครับ
ไปเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ งวดศูนย์เก้าไปเม้นไว้ใต้คอมเมนต์นั่น อันใน Facebook แหน่ใน YouTube แหน่แต่ว่า
โทรไปโลด
มันโทรจั่งใดแล้วมันบ่
โทรมันจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีเบอร์
ได้คุยกันเออเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้บัดนี้
สิให้เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรไว้นะครับเดี๋ยวให้เบอร์โทรไว้ครับ
โทรมันจังได้คุยกันเอาเนาะหันมาพี่หันมาพี่เดี๋ยวผมสรุปเลขให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน
เพราะว่า ถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติอันโทรไปนี่ก็สิ
รับคือเก่า
สมมุติเฮาก็สิได้เฮ็ดเป็นคลิปเสียง
แม่มันก็จะได้ฟังเสียง
ครับ
เออ
แม่นครับผมแม่น
การเว้าการจาว่าเออมันมาแต่ไสเลขตัวนี้
บ่แม่นว่าเฮา อุปโลกน์ขึ้นมานะ
มันมาแต่ไสจังซี่นะมันก็จะได้ฮู้จักต้นสายปลายเหตุเนาะเอาจังว่ากันครับผมตัวนั้นเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรบ่าวเป๋ไปเนาะครับผมเนาะ
ครับแม่น
ครับ
เต้างวดนี่เพิ่นบอกว่าลองเบิ่งครับผมเจ้าพระเจ้าก็บ่ต้องลองดอกครับผมจัดเลยหนึ่ง สอง สี่เพราะว่าหกศูนย์ก็เข้าตรงๆศูนย์เก้าก็เข้าจังๆถือได้เงินเป็นแสนๆเนาะครับผมเนาะแสนกว่าพุ่นละบ่าวเป๋ว่าถิ่นท่วงเด้อเอาถิ่นท่วนเด้อว่าซั่น
นี่เด้เพิ่นกำลังไปอัน
งวดนี้สิให้สามตัวตรงๆเลยหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ไผบ่มักสามตัวค่อยตัดเอาสอง สี่ สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่งหลักกะหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งเนาะครับผมเนาะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมขอบคุณบ่าวเป๋หลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของใส่ค้าใส่ขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปขายของก็ดี
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมีมียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานจิตบ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เออมีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมฟูม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ฝากตูม
บานพ่อตาปุ่นบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับมื้อนั้น
เออเออ
<laughs> เป็น เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอิหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ นี่เป็น
อืม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา